สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งกับลูคาเอลหรือโอ Game Memory นะครับ แล้ววันนี้เรากลับมาที่ Another Eden กันอีกครั้งหนึ่งครับผม กว่าชนะได้ฮะบอกเลย เล่นเป็น <coughs> ผมหมดเวลาชีวิตตัวเองไปเป็น เดี๋ยวก่อน สี่ชั่วโมงได้มึงเนี่ย ไม่ดิ น่าจะน้อย น่าจะมากกว่าสี่ชั่วโมงครับผม เออเซ็งโคตรนั่นแหละนะ อืม ยังไงก็เถอะครับผมก็ตอนที่สู้กันเนาะก็มีอันที่ผมไม่ได้แปลอยู่สองอันนะครับผมก็คือ ไอ้นี่ ก็คือสรุปกันง่ายๆเลยหนึ่งอันก็คือ ซึกิฮะนี่แบบ อยากให้คนอื่นมาเป็นเป็นไอ้นี่เป็นประชาชนของเธอหมดทุกคนเลยครับผมแบบ เอามากก็แบบว่าฮะแปลกๆนะ <coughs> อืม <coughs> โทษครับผม อีกอันหนึ่งก็คือตอนที่เราฆ่าบอสได้ครับผม ก็คือไอ้บอสเนี่ยเหมือนกับว่าเป็น monster จากภายนอกครับผม เออ เวลาจัดการมันได้แล้ว มันกลับไม่ได้ให้พลังกับโนนาเว้ย ไม่นี่คือหนึ่งอันหนึ่ง หนึ่งความคิดนะ อีกหนึ่งความคิดก็คืออาจจะเป็นเพราะว่ามันหนีไปมันไม่ได้ตายก็ได้นะ มันถึงไม่ได้ให้พลังกับโนนาอะไรประมาณนี้ อืม แต่ยังไงก็เถิดกลับมาตรงนี้กันดีกว่าเนอะเออ อ่ะฮะ เรียบร้อย ซึกิฮะ <coughs> บอกเลยครับผมบอกว่าทุกตอนนี้ทุกคนเป็นประชาประชากรของฉันหมดแล้ว อืม เพราะฉะนั้น อย่าอย่าปฏิเสธฉันแล้วมากอดกับฉันเถิดเออไม่ใช่ดิจงจงไม่ใช่ดิ embrace น่าจะหมายถึงจงภาคภูมิประมาณนั้นอะ ในณจุดนี้นะเออ แล้วแบบเออคลาว <laughs> เฮ้ย อ่าฮะ ครับผมไอยาคุโมะบอกเออยังพูดอย่างนี้อยู่แล้วเนี่ย อืม คือครับผม <coughs> ยาคุโมะเหนื่อยมากครับผมใช้พลังหมดเรียบ อ่าครับผมยาคุโมะนี่นายช่วยได้มากจริงๆครับผมอ่าฮะ incredible ยาคุโมะ even if you are like have the size of โอ้โห เออ เออมันก็จริงอะนะก็คือไม่อยากเชื่อเลยครับผมว่ายาคุโมะจะใช้การได้ดีขนาดนี้ทั้งทั้งที่ยาคุโมะนี่นะ คือ ขนาดแค่ครึ่งเดียวของของเอ่อซูซาคุด้วยแค่ แค่ครึ่งเดียวของซูซาคุแค่นั้นเองนะอืมด้วยอืมอืมนั่นแหละ ทั้งทั้งที่เขาขนาดแค่ครึ่งเดียวของของซูซาคุเออ ผมก็พูดแปลกไปตั้งหลายรอบเลย เออ <laughs> ยาคุโมะบอกเออไอไอซูซาคุนี่มันเป็น monster หรือไงฮะ ครับผม นายใช้ได้เลยนี่หว่ายาคุโมะเออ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 ฮะ Where could he from ฮะ It seems digify ครับผม ก็สำหรับยาคุโมะก็คือเห็นทุกคนเปล่งประกายหมดทุกคนเลยนะ อือหือ อือหือ แต่ก็คิดถูกนะ เพราะว่า เอ้ยไม่ใช่ คิดผิดสิ เพราะว่าคลาวคลาวมันอยู่ในยุคของเขาเลยนะ อืม ก็คือไอ้นี่หมอนี่บอก เอ้ยทำไมหมอนี่มันนะ คิดคิดบวกได้ถึงขั้นนี้ มันต้องไม่ใช่คนจากยุคของฉันแน่นอน แต่ที่ไหนได้คลาวใช่นะครับผม อืม ครับผม ไม่อยากเชื่อครับผม แบบว่า เอ้ย ตื่นเต้นอีกแล้วเขินเขินเขินครับผม ก็คลาวก็แบบว่าเวอร์วังอลังการตามภาษาของคลาวนะ เออ เออ ไม่เป็นไรใช่ไหมโนนา ไม่เป็นไรครับ เออ เออ That's odd. Uh huh. What's that? Uh, tickling? Tingling เหรอเออคลิกเอ้ย เดี๋ยวก่อน เออฮะอ่า won't let anything happen to you or of you ครับผม อะไรก็ไม่รู้ครับผมเกิดขึ้นแล้ว เอลโดฝันอีกรอบเสียงนี่มัน All I ask, I just want you to promise me one thing. นี่มัน สัญญากับฉันหนึ่งอย่างนะพวก อย่าลืมฉันนะ ไม่ลืมหรอก บอกเลย ยาก ยาก อืม อะไรละเนี่ย เอลโดไม่เป็นไรใช่ไหม เออ ทำตัวแปลกๆนะเราเนี่ย อ่า โนนา Did we make some kind of promise? เดี๋ยวก่อนเราได้สัญญาอะไรกันไว้หรือเปล่า สัญญาอะไรก็ไม่รู้ที่มันสำคัญมาก ตอนที่เราต้องถึงขั้น เออเกี่ยวก้อยสัญญากันเลยทีเดียว เกี่ยวก้อยสัญญาเหรอ ไม่นี่ จะไม่ได้เลย อืม แล้วเมื่อกี้ฉันเห็นอะไรกันเนี่ย ฝันอีกแล้วเหรอหือนายฝันไปอีกแล้วใช่ไหม Yeah, it was like a continuation of of the one before ก็ครับผม น่าจะเป็นเหมือนกับว่า เป็นฝันต่อจากไอ้เรื่องกับกับฝันครั้งแรกอะ อย่าบอกนะว่านี่ก็เป็น time loop เหมือนกันแบบว่าไอ้พวกนี้ก็คือที่เราเล่นเล่นอยู่เนี่ยนะ ก็คือ time loop มาแล้วหลายรอบเลยประมาณนี้ หรือเปล่าหรือเปล่า ไม่รู้ เดี๋ยวก็รู้เนาะอืม We are trying to get เอ้ย to go somewhere and you made a pinky made me pinky swear เอ้ย pinky promise ก็คือเธอกำลังจะไปไหนสักที่หนึ่งแล้วเธอก็บอกให้ฉัน <coughs> เธอบอกให้ฉันสัญญากับเธอ โดยการเกี่ยวก้อยสัญญา แล้วเธอก็บอกว่าอย่าลืมฉันนะ หืม เออทำไมฉันถึงทำไมฉันถึงต้องพูดอย่างนั้นด้วยล่ะ ไม่มีรู้ไม่รู้สิ อืม อืม too vivid อ่ะฮะ to be written off as a mere dream แต่อืม ก็คือนั่นแหละ จะจะพูดยังไงดีวะเนี่ย ก็คือไม่รู้อะนะ ว่าเกิดขึ้นอะไรขึ้น แต่ว่าไอเนี่ย ไอความฝันที่เห็นเนี่ยมัน มันเห็นชัดเจนมาก มันไม่น่าจะใช่แค่ฝันเล็กๆน้อยๆ เอลโดกำลังจะบอกว่าไอ้ที่เห็นเนี่ยมันเป็นภาพ ภาพจากอดีตอะไรประมาณนี้เปล่า อือฮึหรือไม่ก็ภาพจากอนาคต Eldo also seen strange scene before uh, rejection explode อือฮึ อือฮึ เออครับผมอย่าบอกนะว่าเป็นภาพนิมิต เออเพราะเอลโดก็เคยเห็นเห็นเห็น เคยเห็นเห็นภาพอะไรทำนองนี้มาก่อนแล้วใช่ไหมเออ Then that bring light to point information the injection uh, had into Eldo อ่าฮะ Yet El neither Eldo or I have this memory. Why would that mean? ครับผมก็กำลังสงสัยอยู่นะว่านี่มันหมายความว่ายังไงกันแน่เนาะ อืม ครับผม เนี่ย น่าจะเป็นภาพจากอนาคต เออ อะ Was that I saw in the past or in the future? เอ๊ะภาพที่ฉันเห็นมันเป็นภาพจากอดีตหรืออนาคตกันแน่นะ อืม Through the passage trap, now we just need to return to the room. ครับผมเราก็ทำลายได้แล้วทำลายทางได้แล้วครับผม คราวนี้เราแค่ต้องกลับไปทาง กลับไปที่ห้องเดิมเนาะ ทำไมทุกคนถึงดูหน้าเคร่งขรึมมึงทึงกันขนาดนี้ฮึ about that เออประมาณนั้น เออ คือเรื่องไม่ใช่ดิต้องบอกต้องบอกว่าเออคือเรื่องนั้น แล้วก็อะไรก็ไม่รู้ครับผม ปวดหัวกันเลยทีเดียวทั้งสองคนก็เลยขึ้น อืมอะไรก็ไม่รู้จู่ๆก็พุ่งเข้ามาในหัวเลย Sadness loneliness เป็นความเศร้านะครับผมความเสียใจ อืม ถึงขั้นที่แบบว่าเจ็บปวดจนหัวใจแทบแตกสลาย อืม อย่าบอกนะ นี่มันเป็นผลของการที่เราทำลายทำลาย เอ่อ ประตูนั่น ฮะ เอ่อ เซตบอกว่าไม่ต้องห่วงหรอกไม่น่าจะใช่ ไอความรู้สึกเนี่ยมันมันเกิดขึ้นเพราะเราใกล้กับไอ ผู้เฝ้ามองมากมากขึ้นแล้ว ทั้งสองคนไม่เป็นไรนะ อือฮะ เดี๋ยวฉันจะรักษาพวกนายเองนะ ไม่ใช่ได้ต้องการให้รักษาไหมอะไรประมาณนี้ ไม่เป็นไรครับ แต่ว่า the voice the voice I hear isn't anything I can ignore ก็ใช่เนาะ คือเสียงเนี่ยมันมันรักษาไปก็เท่านั้นนะเนาะเออ เพราะมันน้องหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้ว ยังไงก็ต้องโดนเนาะ อ่าฮะ to be missed อ๋อและอีกอย่างหนึ่งโนนาเองก็อยากได้ยินเสียงนี้ ไม่อยากจะละทิ้งความเจ็บปวดของคนอื่น โนนา ถ้าเกิดโนนายังลุยต่อ เซตก็จะไปด้วย เพราะเซตเป็นพี่สาว อ่าฮะ พี่สาวและน้องสาวต้อง มี เอ้ยไม่ใช่ต้อง ต้องแบกรับภาระแบบเดียวกัน ประมาณนั้น ความเจ็บปวดด้วยกัน เออ If it ever get too much to bear just say it's okay ก็คือถ้าเกิดทนไม่ไหวแล้วก็บอกนะ ได้เลย แต่ว่าฉันเชื่อมันน่าไม่ได้ มันไม่น่าจะไกลแล้วแหละ น่าจะอยู่ใกล้ๆข้างไอ้ข้างหน้านี้น่าจะถึงแล้วประมาณนั้น อือฮึ ครับผม ผู้เฝ้ามองอยู่ข้างหน้านี้แหละ อืม passage ครับผม นั่นแหละ ไป อืม อืม ต้องกลับไปครับผม มันก็บอกให้เรากลับไปเนาะ แล้วผมก็ลืม วิ่งกันหน้าตั้งเลย เออ แม่เจ้า ผมแบบเสียรู้สึกเสียเวลามากอะบอกเลย เล่นไอ้ด่านนั้นด่านเดียวโห หมดเวลาไปตั้งหลายชั่วโมง แล้วเวลาผมยิ่งไม่ค่อยมีอยู่ ไม่น่าเลยผม น่าจะแบบว่าปรับให้เป็นกากๆแล้วค่อยลุยแล้วก็ลุยไปเลย อืม เดี๋ยวก่อน อ้าว มันมาจบตรงนี้แล้วนี่หว่า เอิมอืม มันต้องยาวแน่นอน มันต้องยาวแน่นอน อืม ไม่น่ามีอะไรเนาะ เออ มันต้องยาวแน่นอนทุกคน เฮ้ย ผมว่า นะ เก็บไว้คลิปหน้าแล้วกันเนาะ เออ เอาไว้ค่อยเจอกันนะครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ โอ้ย